สวัสดีค่ะ มากินยำหอยแครงแซ่บๆด้วยกันค่ะ ดูก่อน อร่อยมากเขาบอกอร่อยมากๆค่ะ ก่อนค่ะ ไม่เคยทำกินแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ พอดู YouTube บ่อยๆ เพื่อนๆทำก็เลยคิดอยากจะกิน ก็เลยลองทำกินบ้าง อร่อยมากจริงๆค่ะ ตามสูตรได้เลยนะคะ ดูก่อนค่ะ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเป็นหอยต่างประเทศค่ะ <laughs> ทั้งเผ็ดทั้งอร่อย ใส่ข้าวโพดด้วยนะคะ หอมแดงข้าวโพด ต้นหอม มากินด้วยกันค่ะ อร่อยมากๆค่ะ อร่อยจนคิดถึงบ้านเลยค่ะ อร่อยจนคิดถึงเมืองไทยเลยค่ะ แซ่บมาก แซ่บมาก กินคนเดียวอร่อยคนเดียวค่ะ ไม่มีเพื่อนกิน ถึงได้มาหาเพื่อนกินใน YouTube นี่แหละค่ะ เรามาคุยเรื่อง YouTube กันดีกว่านะคะว่าทำไมทำ YouTube เนี่ย ทำ YouTube มันก็แก้เหงาอย่างเงี้ยแหละค่ะ ก็คุยกับกล้องไปเรื่อยๆนะคะ อร่อยมากค่ะ
แซ่บไหม
แซ่บมาก แฟนถามว่าแซ่บไหม แฟนขำกินแล้วก็คุยคนเดียว <laughs> เพราะชีวิตต่างแดนบางที เพราะชีวิตต่างแดนอย่างว่าละค่ะ บางทีก็หากินยากนะคะ พอเราได้เจออะไรอร่อยๆเราก็มีความสุข อยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆนะคะ ที่ออสเตรเลียเรามีหอยแครงด้วยตัวโตด้วยค่ะ ไม่ไกลจากบ้านมากขับรถไป3 ชั่วโมงครึ่งนะคะไปเก็บ ยำเนี่ยยำพิเศษนะคะ ยำใส่ปลาร้าด้วยอร่อยมาก ก็ไม่มีอะไรมากแล้วค่ะ แค่วันนี้ได้กินหอยแครงมีความสุขก็เลยมาบอกแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะคะ มีความสุขในการกิน มีความสุขในการอยู่ มีความสุขในการทำงาน มีความสุขในทุกๆด้านค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ